สวัสดีครับ ผมอาจารย์ศิลพัฒน์นะครับ มาจากรายการโหราทิพยาวิชาสามนะครับ วันนี้เรามาถึงบ้านแม่นกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะเจอแม่นกยอดหญิงพระโพธิสัตว์นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะดูกิจกรรมว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ที่กิจกรรมบ้านแม่นกนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะมีการละเล่นนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมคือการสวดมนต์นะครับ ให้เด็กมีเกิดอาการความความผ่อนคลายนะครับ
ชื่อน้องชมพู่นะคะ ค่ะ ชมพู่เขาคลอดก่อนกำหนดนะคะ คือเขาคลอดตอนหกเดือนนะคะ แล้วก็น้ำหนักตัวก็น้อยอยู่ตู้อบสองเดือนค่ะ แล้วก็คือสมองเขาขาดออกซิเจนนะคะ แล้วก็เลยพัฒนาการก็แทบจะไม่มีเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ยังนั่งไม่ได้ ประคองตัวเองก็ไม่ได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะสิบสามขวบแล้วค่ะ เดือนหน้าก็สิบสามแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้หาขวบสี่เดือนนะคะ น้องเขาคลอดก่อนกำหนดจ้ะ ออกมาน้ำหนักโลสองขีด น้องก็เป็น ซี พี ค่ะ แล้วเป็นโรคเลือดด้วย ต้องให้เลือดเดือนละสองครั้ง ตอนนี้การเคลื่อนไหวก็ดีขึ้นเยอะ มานวดบ้านแม่นกนี่แหละ <laughs> จ้ะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
รายการโหราทิพยานวิชาสามขอสนับสนุนคนทำดี กิจกรรมดีๆของสังคม แม่นกหัวใจพระโพธิสัตว์ สามารถส่งยอดบริจาคได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม สอง เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง